อัปเดต Free Fire patch ต่อไปจะมีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง ทุกคนไปชมได้เลยครับ ใครดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้ก่อนนะ และตอนนี้พี่ก็อยู่ในเซิร์ฟแอควานั่นเอง สิ่งที่มันไม่เปลี่ยนไปสิ่งที่อยากให้เปลี่ยนที่สุดเนี่ยก็คือหน้าล็อบบี้ คืออยากเอาไอ้แคปซูลออกมากๆเลยเสียงมันดังมาก คนมันแออัดมากๆอยู่ในเนี้ย เมื่อไหร่จะออกสักที ยินดีต้อนรับสู่หน้าหนาวหรือเมืองหิมะ เป็นหอนาฬิกานะครับ ตอนนี้หอนาฬิกามีนิทรรศการหิมะ นี่เลย อุ้ย เห็นสายตาพิฆาตไหม นี่คือ skill ตัวละครใหม่นะ เดี๋ยวจะรีวิวใน อี พี หน้า บอกจุดเห็นปะเห็นจุดแดงๆบอกและก็มีต้นคริสต์มาสการเก็บเหรียญเนี่ย ก็จะเป็นการคืบหน้านั่นเองครับ พอเก็บให้ครบใช่ไหม บนท้องฟ้าก็จะเปลี่ยนเป็นแสงเหนือ ดูดิ แม่งโคตรสวย ไม่ใช่แค่หอนาฬิกาแล้วจะเป็นหิมะ แต่เป็นทั้ง map เลยและทุกคนเห็นท่อตรงนี้ไหมมันก็เหมือนการเดินทางอะ patch หน้าการเดินไปนู่นไปเนี่ย จะไวมากๆเลยครับ ไม่ต้องขับรถแล้ว คือสามารถถลายได้เลย มันไม่ใช่มีแค่นี้นะ มันมีทุกจุดเลยที่เราจะสามารถถลายถลายไปได้เรื่อยๆ และก็ยังสามารถไปกลับมาได้อีกด้วยนะ แต่ประเด็นไม่ใช่แค่นั้นครับ มันสามารถยิงศัตรูได้อีกด้วยนะ เวลาเราอยู่ข้างบนนี้ หัวแตกไปดี พี่ว่าอันนี้น่าจะเป็นกิจกรรมนะ เดี๋ยวมันก็น่าจะเอาออกไป แต่ถ้าเล่นจนเสียนะ พี่ว่ามันบังคับง่ายอยู่นะ มันจะสามารถชะลอได้นะ ถ้าเรากดยืดไปยืดมาเห็นปะเราจะสามารถยิงศัตรูบนนี้แบบ แต่มันก็เสียเปรียบนะ เพราะว่ามันโล่งไง ด้วยความที่มันตั้ง ice wall ไม่ได้ แต่มันสามารถพันยาได้นะ เวลาอยู่บนนี้ แต่พี่รู้สึกว่าไปไปมามันเหมือนสวนสนุกมากเลย รถไฟเหาะอะไรประมาณนี้ดูดิ มันสามารถ warp ไปนู่นไปนี่ไวมากเดินทางอ่ะ และมีกล่องของขวัญนะซึ่งของขวัญเนี่ยจะ drop ของให้เยอะมาก มันเหมือนจะมากระเด็นออกมาจากกล่องอ่ะ ต่อไปก็จะเป็นจุดเรียกรถนั่นเอง ซึ่งรถเนี้ยจะเป็นรถน้ำแข็ง และรถนี้สามารถยิงได้นะสำหรับคนที่นั่งไปด้วย แต่คนขับไม่สามารถยิงได้ และไฮไลท์เลยนั่นก็คือการโหนสลิงครับ โหนสลิงรอบนี้ทุกคนสังเกตดีๆข้างหลังมันเป็นสายฟ้าเชื่อม แต่มันสามารถยิงปืนได้ ปกติแล้วอะเวลาเราโหนใช่ไหมมันจะเอามือโหน แต่รอบนี้มันจะเป็นสายฟ้าในการเหมือนแม่เหล็กดูดอะไรแบบเนี้ย เราสามารถยิงศัตรูได้ พันยาได้ และสามารถไปกลับได้ด้วยเหมือนกัน แบบไม่ต้องไปสิ้นสุดอ่ะ อันนี้คือมันสามารถไปมาไปมาได้เลย เราสามารถเล่นบนสลิงได้เลย และเครื่องนี้ก็จะเป็นเครื่องสแกนจะสามารถสแกนหาศัตรูได้ที่ที่อยู่จุด drop รถหรือว่าการเล่นสกีนั่นเองสำหรับใครที่ชอบปืน เอ็กซ์ เอ็ม แปด นะครับ จะสามารถใส่ scope สีได้แล้วนะ อีทีเนี้ยสบายเลยใครที่ชอบเล่นปืนนี้ แต่ถ้าไม่ใส่ scope ก็เป็น scope สองเหมือนเดิม และต่อไปนะครับก็อัปเดตตู้ชุบนั่นเอง ซึ่งตู้เนี่ยจะมีของแต่งปืนแบบใหม่มาอีกด้วย และยังมีระบบแบ่งแยกนั่นเองครับว่าอันไหนคืออะไรทำให้เราหาของง่ายยิ่งขึ้น และต่อไปครับเป็นปืนใหม่นั่นเองซองเด้งดึง ไม่ใช่มันเป็น เอ็ม ห้าเก้าศูนย์ ซึ่งเป็นปืนเนี่ยยิงหนึ่งนัดเหมือนกระสุนมันกระจายหรือเหมือนระเบิดขึ้นอะ feel แบบว่าอัตราการยิงอะยิงนัดเดียวแม่งลั่น แต่ปืนเนี้ยยิงได้ทีละหนึ่งนัดเท่านั้น ตัวละครใหม่ใน patch หน้าชื่อโคด้า skill เนี่ยคือสามารถเปิดจุดนั่นเองเหมือนแบบโปรเลยอะสามารถเห็นศัตรูได้ แปด วิ และทำให้เราวิ่งไวได้ด้วย จะสามารถเห็นศัตรูอยู่หลังสิ่งกีดขวางนั่นเอง ตัวแม่งอย่างโกง คือสามารถมองทะลุได้อะเหมือนโปรตัวหนึ่งเลยอะแล้วก็ยิงหัวแตกระเบิดระเบ้อจุดเรียกรถซึ่งรถนี้ก็จะเป็นรถหิมะรถนี้มีความสามารถพิเศษอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือสำหรับคนที่นั่งไปด้วย คนขับจะไม่สามารถทำได้ นั่นก็คือ สามารถยิงศัตรูได้แล้ว ทีนี้เวลาขับรถเนี่ยคนขับก็ขับไปเลยหาคิวแล้วคนนั่งก็คือได้คิวฟรีแน่ๆหมายถึงฝั่งตรงข้ามมาดักรอยิงฟรีอยู่แม่ง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า มาตกรถตุยเย่กันหมด